หิมะที่ตกอยู่ข้างนอกสวยจังเลยนะ ลมหนาวพัดมาต้องดื่มโกโก้ตอนหิมะขาวๆตกลงมาก็ดื่มโกโก้ บรรยากาศแบบนี้ช่างเหมาะกับการดื่มโกโก้จริงๆเลย
สวัสดีจ้า คุกกี้รสโกโก้อยู่ไหม
ยินดีต้อนรับคุกกี้นางฟ้าดื่มโกโก้สักหน่อยไหม
ไม่ล่ะ ฉันเอาบัตรเชิญมาให้คุกกี้รสโกโก้น่ะ
ให้ฉัน บัตรเชิญอะไรหรอ
เธอต้องอ่านมันนะ ฉันไปก่อนล่ะ
อ้าแหม ใส่ซองซะหรูเชียวคืออะไรกันนะ อะ นี่มันลายมือของ
แด่คุกกี้รสโกโก้ในฤดูหนาวอันแสนอบอุ่น ตอนนี้ข้างนอกหน้าต่างมีหิมะสีขาวโปรยปรายอยู่ แล้วคุณล่ะกำลังเฝ้ามองหิมะอยู่เหมือนกันหรือเปล่า ฤดูหนาวครั้งนี้ช่างขาวนวลและระยิบระยับกว่าครั้งไหนๆ เพราะแรงบันดาลใจมากมายเลยทำให้ฉันได้ร่วมแสดงกับวงออเคสตราเป็นครั้งแรก ฉันตื่นเต้นเป็นที่สุดที่ได้แสดงดนตรีบนเวทีของโรงละครที่ยิ่งใหญ่โอ่อ่า ฉันจะต้องมีความสุขมากกว่านี้แน่ๆถ้าคุณมาที่นี่ เพราะคุณคือคนที่คอยเฝ้าดูฉันอยู่ใกล้ๆมาตลอด ฉันส่งของขวัญแสนพิเศษนี้มาให้คุณ แล้วพบกันวันงานนะ
นี่มันบัตร VIP นี่นา นี่คุกกี้มิ้นท์ช็อกโก้เตรียมตั๋วนี้ไว้สำหรับฉันโดยเฉพาะเลยเหรอ ดีใจจัง ตื่นเต้นสุดๆเลย คงต้องดื่มโกโก้เพื่อสงบสติอารมณ์หน่อยแล้ว ทำไงดี แม้แต่โกโก้ก็เอาไม่อยู่